กำลังเป็นที่นิยมกำลังเป็นคนเนื้อหอมนะครับสำหรับรูเบนอโมริม มีรายงานล่าสุดบอกว่าบาร์ซ่าร่วมวงแจมแย่งตัวอโมริมด้วยเหมือนกันนะครับ รายงานข่าวจาก The Independent ครับสื่อก็รายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเข้ามาร่วมวงแย่งลายเซ็นของรูเบนอโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ บาร์ซ่าเป็นอีกทีมที่กำลังมองหากุนซือคนใหม่นะจะเอาเข้ามาทำหน้าที่แทนที่ของชาบี้ เอร์นันเดสที่จะอำลาบาร์ซ่าหลังจบฤดูกาลนี้เหมือนกัน ตอนแรกครับบาร์ซ่ามีธงร่วมรุ้นลายเซ็นของชาบี้อลอนโซคุณชายนะครับที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกก่อนทางอลอนโซเองจะยืนยันว่าจะอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ ยังอยาก ทำทีมเลเวอร์ต่อนะครับเพราะว่ามีความสุขนะครับตอนนี้ก็ลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาแบบใกล้เอื้อมแล้ว รายงานล่าสุดก็บอกว่าการตัดสินใจของชาบี้อลอนโซนั้นทำให้ทางบาร์ซ่าเองหันมาให้ความสนใจในตัวของรูเบนอโมริมและต้องการปิดดีลให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ เราต้องบอกว่าค่าฉีกสัญญาของรูเบนอโมริมอยู่ที่ราวๆ13ล้านยูโรซึ่งอาจจะมีปัญหาสำหรับทางบาร์ซ่านะที่กำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินในเวลานี้นะครับ อยากจะปิดดีลให้เร็วที่สุดแต่สภาพการเงินของบาร์ซ่าไม่มีความคล่องตัวนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ยาก ที่มันจะเกิดขึ้นถ้าว่าอยากจะได้ตัวกุนซือรายนี้นะครับเพราะว่ามีค่าฉีกสัญญานะสำหรับรูเบนอโมริม ล่าสุดเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบฉุนเลยครับมีข่าวโยงว่าจะเป็นทายาทของเจเกนคล็อปอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะครับเขาก็เริ่มเบื่อข่าวที่จะเป็นแบบนี้แล้วสำหรับอโมริมครับฉุนเหมือนกันครับออกมาสัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขออภัยแข้งว่าสั้น ของกุนซือรายนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม